ใครชอบนวดต้องถูกใจสิ่งนี้ครับ คือจะนั่งตรงไหนก็นวดได้ นี่คือพนักพิงเครื่องนวดเอวนวดหลังแบบพกพา ที่มีมือนวดอยู่ข้างในครับ จะนวดคอนวดเอวนวดหลังนวดท้องนวดขาก็ทำได้หมดเลย น้ำหนักเบายกไปที่ไหนก็ได้แล้วบางแค่ สี่จุดห้า เซนครับ ใครที่มีพื้นที่ห้องจำกัดนะครับ จะซื้อเก้าอี้นวดตัวใหญ่ๆก็คงเต็มห้องแน่ๆ ไปเจอตัวนี้มาภาพในหัวเนี่ยคือติ้งขึ้นมาทันที แบบนี้เรานั่งนวดตรงไหนก็ได้ เพราะเขาทำมาแบบเป็นพนักพิงนะครับ แล้วคือเบาแล้วก็บางมากๆ แล้วรุ่นนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ ไม่มีสายไฟจะเอาไปตั้งที่ไหนก็ได้ ใช้งานง่ายมีปุ่มควบคุมมาแค่ สาม ปุ่ม แล้วก็มีสาย Type C สำหรับชาร์จมาให้ด้วยครับ เวลานวดเขาก็จะนวดจากบนลงล่างครับตามแนวเส้นสีส้มนี้เลย เส้นสีส้มเนี่ยคือการประคบร้อนนะครับทำให้ผ่อนคลายมากขึ้นไปอีก ตัวปุ่มนวดเขาก็จะค่อยๆหมุนจากบนลงมา ไม่เจ็บนะครับ ให้ความรู้สึกผ่อนคลายมากๆ ทำงานหลังขดหลังแข็งมาทั้งวันกลับมานั่งพนักพิงที่เหมือนคนนวดให้ ไม่ต้องขอให้ใครนวดให้ ไม่ต้องเกรงใจคนนวด จะนวดนานเท่าไหร่หรือจะนวดกี่เวลาก็ได้ ใครติดนวดใครชอบนวดเนี่ยควรมีติดบ้านไว้เลย ปุ่มตรงกลางเนี่ยคือปุ่มเปลี่ยนโหมดการนวดนะครับ ส่วนปุ่มบนคือปุ่มประคบร้อน เลือกได้นะครับว่าจะเอาร้อนระดับสูงร้อนระดับต่ำหรือจะปิดไปเลยก็ได้ เป็นการพักผ่อนที่สบายขึ้นจริงๆนะครับ แค่นั่งพิงแล้วปล่อยให้เครื่องทำงานสำหรับคนที่เข้าร้านนวดเป็นประจำมีเจ้าตัวเนี้ยประหยัดขึ้นไปเยอะเลย ถ้าทุกคนสนใจพิกัดที่ปักให้เป็นของ SOULGTM นะครับใช้ดีมากๆแนะนำเลยรับประกัน หนึ่ง ปีมีมาตรฐานมอกครับ